ฉัตรมงคล หมายถึงการประกอบพระราชพิธี ฉลองพระเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์ พระแสงประจำรัชกาลจะกระทำในวันซึ่งตรงกับวันพระบรมราชาภิเษกเสวยราชสมบัติตามราชประเพณี พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดังที่ปรากฏหลักฐานในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชว่าในสมัยสุโขทัยมีพิธีต้อนรับประมุขของแผ่นดินอย่างมโหฬารตั้งแต่ที่พ่อขุนผาเมืองอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นผู้ปกครองเมืองสุโขทัย สำหรับสมัยอยุธยาก็ปรากฏหลักฐานตามพงศาวดารว่าพระมหากษัตริย์ในแผ่นดินอยุธยาเมื่อมีการเปลี่ยนองค์พระมหากษัตริย์ทั่วทั้งเมืองจัดให้มีพิธีเฉลิมฉลองอย่างเอิกเกริกใหญ่โตไปทั่วทั้งพระนคร ในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็มิได้ทรงละทิ้งพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกทรงโปรดเกล้าให้ตั้งคณะกรรมการพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกให้มีความถูกต้องตามระเบียบแบบแผนและทรงต้องการให้ยึดถือเป็นระเบียบแบบแผนในรัชกาลต่อไป วันฉัตรมงคลเริ่มมีครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันฉัตรมงคลในปัจจุบันคือวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและราชอาณาจักรไทยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ 10 ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่ 10 แบ่งการพระราชพิธีออกเป็น 3 ส่วนประกอบด้วยพระราชพิธีเบื้องต้นพระราชพิธีเบื้องกลางและพระราชพิธีเบื้องปลาย พระราชพิธีเบื้องต้นได้แก่พิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศพิธีทำน้ำอภิเษกณพระอารามหลวงประจำจังหวัดพิธีเสกน้ำอภิเษกรวมณวัดสุทัศน์เทพวรารามพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรจารึกดวงพระบรมราชสมภพแกะพระราชลัญจกรและจารึกพระสุพรรณบัตรพระบรมวงศ์ณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชพิธีเบื้องกลางได้แก่พิธีทรงพระมุรธาภิเษกณชาลาพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานพิธีถวายอภิเษกพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพิธีรับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ขัตติยราชวราภรณ์และพระแสงพิธีการเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารคและการเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคล พระราชพิธีเบื้องปลาย เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยริ้วกระบวนพยุหยาตราชลมารค อย่างไรก็ตาม เนื่องจากวันฉัตรมงคลถูกกำหนดขึ้นตามวันบรมราชาภิเษกโดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีนี้ในวันที่ 4 ถึง 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 โดยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการจัดขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 และในปีต่อๆไป ให้ถือว่าวันที่ 4 พฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคล